กลับมาตามคำเรียกร้องกับรถที่ได้รับความนิยมอย่างสูง พลังงานทางเลือกประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ไซส์ เอส ยู วี Car จากค่าย Toyota ต้องคันนี้เลยครับ
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะมาพบกับ Fresh One Two Auto และวันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะ ใครที่กำลังรอรถที่เป็นพลังงานทางเลือกและประหยัดน้ำมันสีดำแบบนี้ได้รับความนิยมสูงมากๆแบบนี้นะครับดูคลิปนี้ได้เลยนะ แต่ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะและคุณผู้ชมเพื่อนๆพี่ป้านะอาคุณพ่อคุณแม่นะครับอย่าลืมนะครับให้กำลังใจพวกเราโดยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดคอมเมนต์เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะ ไม่ว่าคุณอยากจะคอมเมนต์อะไร เรายินดีเปิดรับทุกคอมเมนต์นะครับผมและอย่าลืมนะครับ One Two Auto เรานะฮะอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้นะเราเปิดทุกวันทำการไม่มีวันหยุดราชการเลยนะแม้แต่ว่าวันไหนก็แล้วแต่โทรเข้ามาได้เลยนะของเราเปิดทุกวันทำการเลย เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับและก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า เจ้าหน้าที่คอยรับสายคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะช่องทางสื่อออนไลน์เพื่อนๆถามมาว่าเอ๊ะมีช่องทางไหนมั่งครับพี่เฟสก็จะมี Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์นะและยิ่งถ้าเป็นเว็บไซต์ของ One Two Auto นะผมขอโมนิดนึงค่อนข้างมีรถทุกรุ่นนะและทุกราคาสามารถคำนวณค่างวดได้ด้วยรายละเอียดอยู่ครบเลยใครอยากได้รถรุ่นไหนอะไรนะข้อมูลตรงนั้นมีให้หมดเลยนะครับและรถพลังงานทางเลือกที่ทุกๆคนถามเข้ามานะฮะและสวยๆแบบนี้นะครับนี่ก็คือ Toyota Collora Cross นะรุ่น หนึ่งจุดแปด Premium Safety ครับผมตอนป้ายแดงนะเคยขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเลยนะวันนี้ One Two Auto ขายราคาพิเศษแน่นอนครับท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าคันนี้มีสเปคอะไรบ้างแล้วก็ในส่วนของออปชันการทำงานสภาพเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับผมเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยนะครับไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกไฟ daytime นะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะฮะตรงนี้บอกได้เลยว่ามีระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงต่ำอัตโนมัติมาให้ด้วยกล้องรอบคันนะเราเห็นได้จากตัวกล้องด้านหน้านะโลโก้โตโยต้าเป็นสีฟ้าแบบนี้แสดงว่าเป็นพลังงานทางเลือกนะเป็นพลังงานไฮบริดนั่นเองนะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะ black gloss แบบนี้แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้ครับตัวแบบโครเมียมรมดำนะคาดตกแต่งมาด้วยนะครับและนอกจากนั้นคันนี้เป็นสีดำและสวยทั้งคันเลยรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะการันตีเลยนะไม่เคยชนหนักแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะให้แรงม้ารวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าและทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ E-CVT ด้วยนะครับนุ่มนวลเงียบแล้วก็อัตราการเร่งดีนะนอกจากนั้นนะครับสามารถทำความประหยัดได้ที่ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยไซส์ใหญ่ขนาดนี้แต่ประหยัด มากๆเลยนะครับคันนี้ไฮบริดครับผมห้องเครื่องนะฮะตรงนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะสภาพสะอาดนะพร้อมใช้งานนะน็อตฝากระโปรงเดิมสีเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับน็อตเลยและในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะการันตีนะครับไม่เคยชนหนักนะและไม่มีพลิกคว่ำไม่น้ำท่วมด้วยและคันนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะการันตีโดย ONE two Auto เลยครับด้านข้างนะครับมาเริ่มกันที่ล้อแม็กนะฮะล้อแม็กเป็นสี two-tone นะเป็นแบบ double five spoke ห้าก้านเป็นสีแบบสีเทากับสีตัดกับสีโครเมียมแบบนี้นะครับนะลายแบบ diamond cut นะยางนี่ดอกยางเต็มเลยนะใช้ได้ยาวๆเลยยางเขาให้มาดีนะครับจากโรงงานเดิมก็เป็นมิชลินอยู่แล้วนะคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าขับนุ่มแน่นอนเนาะนอกจากนั้นนะครับในส่วนของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาด้วยมือจับประตูเนี่ยมีระบบ Keyless Go ออปชั่นที่มีมาแล้วค่อนข้างที่จะดูแล้วค่อนข้างที่จะประทับใจนะก็คือในเรื่องของซันรูฟแล้วก็ตัวราวหลังคาเนาะใครที่มีในส่วนของตัวกระเป๋า หรือว่าสัมภาระเยอะๆก็สามารถที่จะเอาไปโหลดเก็บด้านบนได้นะแต่ว่าต้องติดคานขวางเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะตรงนี้นะครับซันรูฟใครที่ชอบในเรื่องของการใช้งานซันรูฟอันนี้น่าจะถูกใจเพราะว่าอันนี้เขามีมาให้ด้วยคืออย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมดนะฮะว่ารถมันสวยจริงรถมันดีจริงยังไงก็แล้วแต่นะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะมาชมรถด้วยตัวของคุณเองนะที่ ONE two Auto เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าต้องมีตัดสินใจแน่นอนนะครับนะเพราะว่าคันนี้สวยจริงๆครับผมนะตรงนี้นะครับในส่วนของด้านท้ายของตัวรถเองนะฮะก็จะมีในเรื่องของออปชันเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า hand free นะฮะหรือว่า kick sensor นั่นเองนะไฟตัดหมอกไฟท้ายนะมีมาให้สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกตรงที่สามที่ปัดน้ำฝนเซ็นเซอร์ถอยหลังกล้องมองหลังนะมีมาแบบครบๆเลยต่อมานะครับในส่วนของที่นั่งแถวสองเนี่ยยังสามารถพับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วยเจ้าของเดิมนะฮะมีม่านบังหลังมาให้ด้วยนะใครที่มีของแล้วต้องการบังเพื่อความปลอดภัยหรือว่านิรภัยเนี่ยไม่ให้ใครเห็นสิ่งของที่เราวางไว้ตรงด้านท้ายก็มีมาให้นะครับอันนี้ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะใครที่ชอบรถสไตล์ เอส ยู วี Car และเป็นพลังงานทางเลือกไฮบริดแบบนี้ด้วยค่าย Toyota คันนี้ต้องรีบตัดสินใจเลยนะครับอยู่ภายในตัวรถนะครับเลขไมล์ของรถคันนี้นะฮะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะเป็นปี สองพันยี่สิบ รุ่น Premium Safety นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่คันนี้นะสวยๆเลยนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยพร้อมใช้งานสุดๆเลยคันนี้นะครับนะสีภายในเป็นสี two-tone นะฮะก็จะเห็นได้ว่าเบาะที่นั่งหรือว่าวัสดุ soft touch รวมถึงการตกแต่งตูคอนโซลตัวนี้จะใช้สีแบบสีแดงแบบกลีบกุหลาบนะสีแดงแบบเข้มๆนะฮะอันนี้จะสบายตานิดนึงนะเวลานั่งและเบาะคู่หน้าเนี่ยเขาใช้เป็นแบบ bucket seat นะฮะแล้วก็มีในส่วนของ pin spot มาให้ด้วยระบายความร้อนได้อย่างดีเนาะวัสดุ soft touch นะฮะตรงนี้นะฮะก็สวยนะครับแล้วก็ texture ในการใช้งานค่อนข้างนุ่มมือนะครับพวงมาลัยนะครับสำหรับรถคันนี้ตกแต่งด้วยหนังหุ้มนะฮะแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีดำมีระบบ multifunction cruise control lane keeping alert ทุกๆอย่างที่เป็น Toyota Safety Sense อันนี้มีมาให้นะฮะรวมถึงกล้องรอบคันด้วยนะในส่วนของหน้าจอนะครับเป็น touch screen ขนาดใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ฟีเจอร์การใช้งานก็ค่อนข้างใช้งานง่ายนะตัวหน้าจอเองก็จะบอกในเรื่องของเวลาวันที่นะครับแล้วก็วิทยุที่เราใช้งานนะในเรื่องของฟังก์ชันของเพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าเพลงจากมือถือแอปพลิเคชันก็จะขึ้นชื่อตรงนี้เนาะแล้วก็สามารถดูแอปพลิเคชันที่เราต้องการใช้งานได้ด้วยนะฟังก์ชันเมนูอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะ Android Auto นะอันนี้สามารถเชื่อมต่อได้ Apple CarPlay ก็มีนะครับใช้งานง่ายมากๆเลยนะแล้วก็นอกจากนั้นก็สามารถดูกล้อง ส สามร้อยหกสิบ องศาแคมราได้ด้วยนะ ใครที่ต้องการใช้งานในเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้ ก็เรียกได้ว่าเรียกใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะส่วนตัวผมแล้วชอบฟังก์ชันนี้นะ เพราะว่าเวลาเราจอดรถหรือว่าถอยรถออกจากซองเนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ยเห็นทุกๆอย่างนะบนจอนี้เลยครับ โอเค ยุคนี้สมัยนี้นะครับในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะก็เป็นปัญหาในส่วนของชีวิตของหลายๆ คนแน่นอนแอร์ปรับอากาศตัวนี้นะครับมีระบบเขาเรียกว่ากำจัดนะ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยระบบนาโนด้วยนะ ตรงนี้นะครับแอร์ปรับอากาศเนี่ยแยกซ้ายขวาอุณหภูมิแบบ Duo ด้วยนะ แล้วก็มีระบบแอร์ปรับอากาศออโต้ด้วยฟังก์ชันการใช้งานมาแบบครบจัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัวเกียร์นะครับหุ้มหนังมาด้วยนะ นี่คือเกียร์ E-CVT นะครับใช้งานง่ายเน้นความประหยัดนะแล้วก็ดูแลง่ายด้วย นอกจากนั้นนะมีระบบ shift lock ด้วยนะครับก็คือเอาตัวด้ามกุญแจนะเสียบตรงนี้นะแล้วก็จอดขวางได้ด้วย การจอดขวางเนี่ยในกรณีฉุกเฉินนะผมบอกได้เลยนะ สะดวกมากๆเลยสามารถจอดขวางแล้วก็เข็นได้ด้วยนะครับโหมดการขับขี่มาแบบจัดเต็มเลยนะฮะนี่คือโหมดการขับขี่ของเขานะพอกดใช้งานเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของโหมดการขับขี่ที่มี สอง โหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Eco Mode หรือว่า Sport Mode นะใครสะดวกใช้อันไหนก็เลือกอันนั้นนะ Eco ก็เน้นความประหยัดนะ Sport ก็เน้นในเรื่องของอัตราการเร่งนะ ส่วนตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ traction control นะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเขาทำงานอัตโนมัติอยู่แล้ว ยกเว้น สอง กรณีนะที่ยกเลิกการใช้งานก็คือรถตกหล่มหรือว่ารถตกไปในโคลนทรายอะไรพวกนี้ครับ และปุ่มสุดท้ายนะครับนี่คือ อี วี Mode นะใครที่ต้องการใช้งานด้วยการขับขี่พลังงานไฟฟ้าล้วนๆนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็สามารถเลือกใช้โหมดฟังก์ชันนี้ได้นะ ถ้าแบตเตอรี่ของคันนี้นะมีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าวิ่งได้ไกลนะด้วยระบบ อี วี Mode ถึง สิบแปด กิโลเมตรเลยนะครับ อันนี้นะครับอยากจะให้ดูนี่เรามี book service ด้วยนะครับ เจ้าของคนเดิม service ทุกระยะเลยนะครับ แล้วก็ประวัติสวยมาก ๆ เลย ใครที่ต้องการดูรถจริง ๆ นะ หรือว่าไม่สะดวกมานะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ รีบโทรติดต่อมาด่วนเลยนะฮะ เพราะว่ารถสวย ๆ อยู่กับเราไม่นานครับ